อดีตจะทำให้คุณทรมาน หากคุณคิดถึงมันไม่ว่างเว้น อนาคตจะทำให้คุณกังวล หวาดระแวง หากคุณเฝ้าคิดว่ามันจะเป็นยังไง ปัจจุบันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ หากคุณคิดถึงแต่อดีต และกังวลแต่กับอนาคต ความจริงของเราทุกคน คือปัจจุบัน มีปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะทำให้ดีที่สุดได้ หยุดความทุกข์ทรมาน ด้วยการเลิกคิดถึงแต่อดีต หยุดความกลัววิตกกังวล กับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ที่มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วทำตอนนี้ให้ดีที่สุด อยู่กับคนที่รักให้มีความสุขที่สุด ทำงานที่ทำอยู่ให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขมากที่สุด เพราะยิ่งคุณสามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้มากเท่าไหร่ นั่นมันหมายความว่า อนาคตของคุณจะดีได้ มหาศาล